ชมพู่นะคะ ก็จะเลือกนะคะผิวที่เรียบเนียนนะคะเป็นสีแดงตามพันธุ์เขาก็ได้นะคะอาจจะใช้เป็น ทับทิมจันทร์ก็จะได้ชมพู่ที่มีสีแดงหรือว่าเป็น ชมพู่พันธุ์สีเขียวก็ได้ ตัวที่เราจะทำกันก็จะเป็นใบไม้เช่นกันเพราะบอกแล้วว่าการใช้ลายใบไม้ต่างๆมาประยุกต์ใช้เนี่ยจะทำให้ผลไม้เนี่ยไม่ได้โดนมีดหรือว่าโดนมือเรานานจนช้ำนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็ให้ล้าง ตัวชมพู่ให้เรียบร้อยนะคะตัดขั้วให้ออก ตอนล้างนะคะถ้าสมมุติว่าใยตรงกลางนะคะยังเอาไม่ออกก็เดี๋ยวเราสามารถมา เช็ดหรือตัดทิ้งได้ตอนหลังแต่ว่าให้ล้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะชมพู่เราจะตัดทั้งหมดเนี่ย4ชิ้น นะคะก็ ผ่าครึ่ง ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกชมพู่เล็กมากอย่างชิ้นนี้ลูกชมพู่ค่อนข้างเล็กเนี่ยเราจะใช้แค่3ชิ้นนะคะ ชมพู่เนี่ยจะสังเกตว่าลักษณะของเขาก็จะเหมือนลักษณะใบไม้เหมือนกันแต่ใบไม้ของเขาเนี่ยตูดเขาจะมีความ โคนเขาจะมีความโค้งให้อยู่แล้วนะคะตัวนี้เราจะทำงานกับเขาได้ไม่ยากนักนะคะ ได้มาแล้วนะคะเราจะทำให้ตัว ปลายนะคะที่เป็นตัวจุกเนี่ยให้เป็น ปลายแหลมนะคะสามเหลี่ยมแหลมเพราะฉะนั้นก็ เกลาทั้งสองด้าน ขึ้นไปนะคะให้เป็นปลายแหลมตรงนี้นะคะที่เป็นไส้ ให้ ตัดออกนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ผลไม้เสียได้ง่ายถ้ามีไส้พวกนี้เยอะๆพยายามนะคะ ดันขึ้นไปออกแต่อย่าไปกรีดจนเนื้อเขาหายไปหมดนะคะ เสร็จแล้วตรง ด้านบนเนี่ยเราทำเป็นปลายแหลมแล้วนะคะ ด้านท้ายเนี่ยลักษณะคล้ายกับฝรั่งเลยค่ะเราจะโค้งเขาให้เป็นลักษณะของ โคนของ ใบ เป็นลักษณะ ใบไม้ ตัวนี้นะคะ เราจะทำเป็นลายใบไม้ที่มีเส้นแล้วก็จักนะคะ อย่างเมื่อกี้เรากรีดตรงกลางเลยใช่ไหมคะครั้งนี้เนี่ยเราจะทำเส้นกลางใบให้เขาก่อนเพราะฉะนั้น โคนเนี่ยก็จะต้อง เป็นลักษณะที่มีความกว้างนะคะเส้นกลางใบจะกว้างแล้วค่อยๆไล่มาจนถึง ปลายแหลมเล็กๆนะคะ ลักษณะก็จะ มีลักษณะเช่นนี้ที่เราจะทำกัน จะสังเกตว่าเดี๋ยวเวลาเราทำนะคะ ให้ มาร์กจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ ว่าเราจะวาดลงมาเป็นตัว เส้นกลางใบนะคะกรีดตรงๆลงมาก่อนนะคะ พอใกล้ๆตรงกลางเนี่ยให้ เอียงออกไปเล็กน้อยนะคะตั้งมีด90องศานะคะเอียงออกไปเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆโค้งออกนะคะ อีกครั้งนะคะอีกด้านหนึ่งก็ ตั้งมีด90องศานะคะแทงมีดลงไป90องศา ค่อยๆไล่นะคะจากตัวเส้นกลางใบที่ เล็ก พอใกล้ถึงโคนเนี่ยก็จะใหญ่นะคะโค้งเขาออกเสร็จแล้วเราจะเอาเนื้อทั้งสองฝั่งออกเพื่อให้เห็นเส้นกลางใบชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเอียงมีดเล็กน้อยนะคะ ปาดเนื้อที่อยู่ข้างเส้นกลางใบออกไป นะคะ เอียงมีดนะคะ แล้วก็ ปาด เส้นกลางใบ ออกไปก่อน เมื่อนำเส้นกลางใบออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการจัก จักก็เหมือนกับตัวฝรั่งที่เราทำก็จะจักจากตัวโคนซึ่งโคนเนี่ยค่อยมีลักษณะที่ ใหญ่ มากที่สุดนะคะ เอียงมีด 45 องศาข้างซ้ายและกลับมาแทงมีด เอียงมีด 45 องศาข้างหนึ่งก็คือข้างขวานะคะเพื่อทำให้เกิดสามเหลี่ยม ไล่ลำดับ จากใหญ่ นะคะไปเล็ก อย่างนี้แล้วนะคะหนึ่งด้านเรียบร้อยแล้ว จากอีกด้านค่ะ เวลาที่เราจะแกะสลัก ลายสำหรับผลไม้จัดจานควรจะเลือกลายที่ง่ายนะคะอย่างเช่นการจักการฉลุนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา เก็บนะคะหยักริมใบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องทำอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ ชิ้นงานของเราเนี่ย ยังคงคุณค่าทางสารอาหารอยู่ ก็จะเป็น อันเสร็จสิ้นสำหรับตัว ชมพู่นะคะ ก่อนใช้นะคะเหมือนเดิมค่ะเราจะนำไปแช่ในตัวน้ำเกลือ สักเล็กน้อยให้เขา มีลักษณะที่สดขึ้นนะคะ ลักษณะของตัว ใบ ชมพู่ ตัวนี้ก็จะเป็นการจับเหมือนกันนะคะแต่เพิ่มเส้นกลางใบเข้าไปนั่นเอง